ไม่มีใครคิดจะอัพเวลให้เราเลย กาซิก กาซิก กาซิก
เออไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่สนใจนายนะเจ้าเหมียว แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันหายากจริงๆ
มึงก็ไปฟาร์มด่าน อี เอ็กซ์ พี สิวะ ไอ้เจ้ามนุษย์บ้า
สำหรับการจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ให้มาตรงตารางเวลา หาคำที่มีคำว่า เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี Colosseum จะเป็นด่านฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี จะมาตอน สิบโมง บ่ายโมง แล้วก็ สี่โมงเย็น แล้วก็ สองทุ่มซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงเวลาเนี่ย ก็จะสามารถเล่นได้เลยนะ มันจะอยู่ตรง Special Stage แต่ถ้าเกิดว่าอยู่นอกช่วงเวลาทำการกด On Now ที่เป็น เอ็กซ์ พี เนี่ยคือเอาไว้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ว่ามันจะต้องใช้คาตามีน B ปกติผมจะเป็นคนไม่ค่อยหาข้อมูลก่อนเล่นนะ คือพอผมเห็นคำว่า Insane เนี่ยฮึ ก็เลยไปหาข้อมูลมา เลยได้คำตอบที่ว่า โอเคกูเปลี่ยนคอนเทนต์ เฮ้ย เรื่องจริงเลยกูเปลี่ยนสดๆเลย ตัวสีดำแบบเถื่อนๆทั้งนั้นเลย ไม่ไหว คือทีมผมเอาไม่ลงแน่นอน อย่าง เอ็กซ์ พี Megabit เนี่ย มันจะเป็นแบบด่านที่โหดมากนะ ความยาก แปด ดาว แล้วคือตัวสีดำมาแบบบ้าคลั่งอะ่ะ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันก็ให้เยอะนะ เป็นแสน ส่วน เอ็กซ์ พี Colosseum Deadly เห็นแค่ในวงเล็บกูก็สยองละ แค่ด่านเอเลี่ยนธรรมดาแม่งยังไม่รอดเลย ซึ่ง เอ็กซ์ พี Colosseum ให้ อี เอ็กซ์ พี เป็นล้าน กูชนะไม่ได้แน่นอน แต่ว่า เอ็กซ์ พี Stage ธรรมดาเนี่ย คือแบบมันให้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนะ ผมเล่นด่านธรรมดาได้เยอะกว่า สองหมื่น ไปแล้วเว้ย อันนี้จะเป็นสมบัติที่ผมฟาร์มมาได้นะ เอาจริงผมฟาร์มมาเรื่อยๆนะเว้ย กลับมาสู่จุดเดิมของเราดีกว่า ลาสเวกัส ขอเปิด max เลยแล้วกันนะ ยอมรับเลยว่าแมวผมเนี่ยค่อนข้างจะมีจุดอ่อนที่สีดำแล้วก็พวกเทวดา เพราะว่าสองสายเนี้ยผมไม่ค่อยได้ปั้นมาเลย มันเลยแบบไม่มีตัวโหดมาเอาชนะตอนต้นเกมได้เลย ตอนนั้นมี อี เอ็กซ์ พี อย่างเยอะเลย ไปลงที่เจหมดเลย คือถ้าเปิด max อะเอาเจออกมาได้ยังไงก็ชนะเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่เปิด max อะเก็บตังค์เรียกเจไม่ทันเว้ย เดี๋ยวทุกคนดูจิงโจ้มันจะมาไวมาก โอเคเรียกเจมาได้แล้ว เออจิงโจ้อ่ะเห็นไหมแป๊บเดียวจิงโจ้มาแล้วเว้ย เราบอกเลยช็อตนี้จะพลาดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย โดนจิงโจ้ต่อย อ้าเป็นไงเล่า cooldown cat ผมหยุดเวลาจิงโจ้
ไอ้เจ้ามนุษย์ไร้คุณธรรมอย่างพวกแกที่กล้าเปิดแม็กจะต้องตกนรกแน่นอน
ถ้าไม่ติดว่า chapter นี้มันเป็น chapter เอเลี่ยนนะ ผมปั้นตัวสีดำไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็น chapter เอเลี่ยนไง เลยต้องปั้น lower cat ขอปิด max เลย
กาโฮกมีเรียกมาแล้วจ้า
เรามาแล้วมนุษย์ เราจะตอบแทนมนุษย์ที่มนุษย์อัปเกรดเราซะเยอะเลย Lower Cat อย่างเราบอกเลยตอนนี้ Lower Cat อย่างเราบอกเลยตอนนี้ทนมือทนตีนมาก
อัญเชิญข้าออกไปเซ ผมสังหรณ์ใจว่าผมจะเสียเงิน สามพัน ฟรีๆ เจ้ากำลังดูหมิ่นข้าอยู่นะ เอาได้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 ไหนๆก็เงินตาละท่านเทพ อาเฮือเลเวลข้าน้อยเกินไป เอาจริงมันเป็นตัวที่ดีนะเว้ยผมมักใช้มันฟาร์มตังในตอนแบบช่วงกลางเกมได้อยู่ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ปล่อยตัวแบบบ้าคลั่งมาตั้งแต่แรกนะจังหวะนี้แหละครับท่านเทพยูกิมุระทางสะดวก ตบป้อมเลยครับได้เลยเป็นไงเล่าข้าตบป้อมไปแล้วหนึ่งเทโอ้โหโหโหเดี๋ยวใจเย็นก่อนอาเฮือกำลังจะต่อรองด้วยของขวัญเลยถ้าเกิดว่าไม่ไปตีเทพีเสรีภาพมันจะไม่มีไอ้บอสตัวหมูมาเว้ย
Yes, definitely.
ฟาร์มเวลไปก่อนอย่าปล่อยไปเยอะเฮ้ยนุชพูดอะไรอะไม่สนใจหรอกนะ แคตตาซอรัสอย่างเราน่ะมีหน้าที่ตบอย่างเดียวโอ้ไม่ ขนาดปล่อยไปตัวเดียวนะเนี่ยโอเคไม่ต้องอัพเป่าตุงพอหยุดก่อนอาชิบ อาชิบ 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 อาชิบอ๋อ อัพเป่าตุงแล้วกัน นั่นไงโคตรเสี่ยงเลยฉันคือหมูที่โจมตีเป็นเวฟนีโออาร์มสตองมาอย่าให้มันเข้าใกล้มังกรสวรรค์ทลายปัตตภีรับไปมังอาเฮือรับไปถ้าเออเออ ไม่ได้ปล่อยสักทีแม่งเอ้ยรับไปถ้ามังกรเออ สามรอบไม่ได้ปล่อยเลยเจอคลื่นหมูอย่างเดียวคือมันโดนหมดเลยอะถึงแม้ว่าข้าจะโจมตีเป็นเวฟแต่ทำไมข้าไม่สามารถเอาชนะเจ๊แมวคนนั้นได้ เราตัวเป็นหมื่นเลยนะ เทีย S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  ท่านเทพยูกิมุระขึ้นไปเลยครับท่านท่านเทพเป็นตัวที่ดีวิ่งมากดดันได้เร็วมากย้ายมาอีกเซเมินมนุษย์ไม่ต้องตื่นตกใจไปข้ามังกรสวรรค์มีท่าไม่ตายท่าคลื่นมังกรสวรรค์ทมินทลายทำนองปัตตภีขออีกรอบหนึ่งสิเจ้ามังกร ได้เลยนุชท่ามังกรทมินทล จำชื่อไม่ได้ถ้าไม่ซ้ำจำชื่อไม่ได้ เพราะว่ามังกรอย่างข้าอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกสิ่งแค่ชื่อท่าไม่ตายอาเฮือกับสวรรค์ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเจ๊เนี่ยถึกมาก เรียบร้อยจัดการบอสเอเลี่ยนได้แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ท่านเทพยูกิมุระไปเลยครับท่านเทพเออท่านเทพเอาไม่ตาย ท่านเทพตายเอง ป้อมช่างอยู่ใกล้กันเหลือเกินสังหรณ์ใจว่า ไปตีป้อมเขาเขาจะออกมาเป็นพวนท่านเทพยูกิมุระเอาไม่ลงแน่นอนออกทันหรือเปล่า ไม่ทันแล้วด้วยเสียพลังงานฟรีน้ำตาไหล โอ้มังกรตัวเดียวเอาไม่ได้อยู่แล้วเอาน้องน้ำไป หวังว่าจะได้โลเวอร์แคทไปอีกหนึ่งตัว เออเออเออนุชไม่ต้องกลัวนะถึงไม่ต้องกลัวผ้าอะไรเราหมดเลยพลังงานกูรู้แล้วว่าจะเจอกับอะไรปล่อยตัวแท้งไปแล้วพออย่าให้มันมาดันถึงบ้านเราได้ โอ้โหฮิปโปมาแล้วด้วยอาจจะต้องมีเจ๊น้องน้ำแล้วก็มังกรเอาเป็นโลเวอร์แคทกับตัวแท้งตัวลด damage ไปหนึ่งตัว กาโฮกฝูงเลี่ยนร้อยอสูรมาแล้วจ้า รอบนี้พวกแกไม่มีทางชนะฉันได้แน่นอนเพราะว่าฉันนั้นศึกษาพวกแกมาเป็นอย่างดี ในที่สุดผมก็เปิดเส้นทางแห่งสวรรค์ได้สักที สีเขียวกับสีเหลืองมันถึงด่าน insane แล้วซึ่งกูไม่เอาคือแบบมาตามหา seed oh my god
Oh yeah.
yes ในที่สุดก็ได้ seed ต่อไปคือสีเขียวสีเขียวแบบฮาส seed ไหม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  โอ้โห
ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาเพื่อลากพวกเจ้าไปลงนรกพร้อมกับข้า
สุดยอดนักต่อยในตำนานนี่นะต่อยหนึ่งทีตายหนึ่งตัวแต่ว่ารอบนี้นะมันไม่เหมือนเก่าเพราะว่าผมมีเจ๊มาด้วยเจ๊ของผมนั้นบอกเลยแม้จะโดนต่อยก็ไม่ตาย
ข้าคือปีศาจที่ชอบต่อยผู้หญิง บันบันหน้าตัวเมีย ผู้ที่ให้ความเสมอภาคทั้งชายและหญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเอาเอาเฮือตาย
กลับสวรรค์เฉยเลยไอ้บันบันตัวเมื่อกี้มันจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มันก็สามารถต่อยได้แบบไม่เลือกหน้าเพราะว่ามันเคารพความเท่าเทียมในเพศสภาพซีดเถอะกูขอ อืมขาด อี เอ็กซ์ พี สองแสนเฮปโปเฮปโปอยากกัดป้อมโนดเฮปโป เฮปโปดอนเยงโอ้ my god เจ๊กูโดนตบกระเด็นเลยมังกรทมิฬดาราสวรรค์เพิงพิภพโลกันชื่อไม่ซ้ำจำชื่อท่าไม่ได้ เดี๋ยวนะอยากจะปล่อยน้องน้ำให้ได้อีกสักตัวหนึ่งเพราะว่าเราจะเจอกับหมูเอเลี่ยนอ่ามาแล้วปีศาจหมูตัวเดิมทำไมเอเลี่ยนหมูป่าอย่างข้าเดิน slow แบบนี้วะเนี่ยน้อยแน่อีนางเจ๊หูแมวข้าจะขวิดแกให้ได้เลยเฮ้ออย่าเฮือเมื่อไหร่จะเดินไปถึงวะเนี่ย
ทำลายสวรรค์ได้แล้ว ไอ้ยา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 เปียลาง เราคือแมวแคทไลท์แมวดาวเทียม
อยากงับเนื้อแมวจังเลย
ปี๊บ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 
โอ้โห กาโฮกจะปกป้องเทพธิดาหมีจะตบเลียงตัวเลยเจ๊ตัวแรกผมยังไม่ตายเลย ผมปล่อยเจ๊ตัวที่สองได้แล้วเทพยูกิมุระอยากจะมีส่วนร่วมด้วย เทพเห็นว่ามีเนี่ย เดี๋ยวนะเทพกู <laughs> มาถึงแตกเลย หน่อยแน่เจ้าพวกแมวชั้นต่ำอย่ามาได้ใจให้มันมากนะเจ๊ของพวกเจ้าน่ะตายไปแล้วโอ้ไม่ เฮ้ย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 ของจริงว่ะปล่อยเลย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  ต้องปล่อยแล้วปล่อยตัวอะไรได้ต้องปล่อยจังหวะนี้บอกเลยเริ่มลนน่าจะเปลี่ยนเอาเทพยูกิมุระออกว่ะน่าจะใส่ตัวที่ชนะทางเอเลี่ยนมาหมูเอเลี่ยนมาโอ้จัดเซตมาไม่ดีคือใจผมคิดว่ามีเจแล้วแบบชนะแน่นอนไงโอ้โหไม่คิดว่าจะแพ้ก็แพ้ โอ้โห โคตรดี หยุดเวลาเทพธิดาไปเลย ตอนนี้ผมเปิด speed อยู่ เดี๋ยวนะ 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 เจ๊กูแตกไปแล้วนี่หว่า โอเคเล่นแบบเร็วๆเลย summon ตัวอะไรได้ก็ต้อง summon ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ปั๊บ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 เรียบร้อย <laughs> ว้าว และในที่สุดเวลาที่ผมรอคอยก็มา ส่วนใหญ่ตัวแพลตินัมผมแบบไม่ค่อยได้ของดีอะ มา นานี่ตัวอะไรวะเนี่ย เก่งกับตัวสีแดง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม